เหรอ
คนที่สอง
สาวเฮียน่ารักมาก
พี่มีเพื่อนพี่สาว พี่สาว พี่คนกลางนะครับอีกคนหนึ่งที่แบบว่ามีเพื่อนที่เป็น เอฟ ซี น้องหนูนิวด้วยบอกว่าน้องนิวน่ารักมาก
อืม
อยากได้ลายเซ็นหนู
เขินพี่สาวเฮียจัง
แต่ยังไม่เจอเลยน่าจะหลับไปแล้ว
ใช่ครับวันนี้ยังไม่เจอเลย
อาหารเป็นพิษเลย
เจอแต่คนโตเหรอ
ซมอยู่นะข้างบน
ส้วมเหรอ
พาป้านอนดึกละ
ทุกคนบอกแล้วว่าว่าผมไม่ได้เป็นคนธรรมดาเพราะว่าผมเป็น กัปตันอเมริกา <laughs> ฮาลาหัวเราะ
เราก็จะโดนพริกหนุ่มกัด
และนี่ก็คือพี่หนุ่ม
โดนพริกหนุ่มกัด
ไอ้ พี่หนุ่มนี่คือหมาเดี๋ยวนะมีอะไรอีกนะนี่มีมีพี่หนุ่มแล้วนี่เป็นของแฟนคลับนะเอามาไว้ที่บ้านด้วย
อืมอันนี้น้อง ใครไม่รู้
จริงๆของบางอย่างแฟนคลับแบบเอาเอามาไว้ที่บ้าน อันนี้พริกหนุ่มไง
อันนี้เหรอ อันนี้คือพริกหนุ่มเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่อันนี้
อันนี้คือเคยใช้ตั้งโปรไฟล์
อืมแต่อันนี้ใครไม่รู้
ไหนลองไหนลองทำได้แบบนี้ มีไหนคะทารา นี่
อันนี้อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เขียวหวานใคร
อันนี้กระบองเพชร
อืม
หืม
ใช่มีหลายอันมากเยอะมาก
ฉันรู้ละ
<coughs> ทาราไปไหน
เราจะไปนอนละค่ะดึกละ
ทำเสียงแบบเวลาคุยกับเด็กเวลาคุยกับเด็กคุยเสียงไหนครับ ป๊าป๊าดีขึ้นเปล่า
อืม คุณพ่อเฮียมา
ป๊าป๊าป่วยแต่ป๊าป๊านอนหน่วย น่าน้องหามากพี่หนุ่มอ๋ออันนี้เป็นเป็นหน้าโปรไฟล์ครับเคยตั้งหน้าโปรไฟล์ แฟนคลับทำให้ มีหลายอันด้วย
เราบอกกับตาปิดประตู
อืม
น่าดี
Daddy เฮียเป็น daddy ไปแล้ว
ทุกคนตอนนี้ทุกคนยังไม่นอนเหรอฮะคนดู แล้วแบบเยอะมาก
สามหมื่นหนึ่งแน่
สามหมื่นหนึ่ง
ตอนนี้จะห้าทุ่มแล้วนะครับทุกคนยังไม่ง่วงกันเหรอ
ใช่ เดี๋ยวตอนนี้คือเราเดี๋ยวก็
ไม่ยอมไป
เราก็จะไปพัก
ใช่ครับ
ไป
ทาราไม่ไปนอนเหรอคะ ทาราบอกว่าอยากอยากอยู่กับ อยากอยู่
เราไปนอน
อนุทาราซน
ไปกับตามา
รอชื่อด้อมอย่างใจจดใจจ่อรอเลยครับผมเดี๋ยวทุกคนได้ฟังแน่
อืม อันนี้อ่านว่าอะไรเฮียรู้ไหม
ไปไปไปกับม้า
อันนี้ชื่ออะไร มีหัวใจสีดวง
ไม่ใช่
ภาษาจีนใช่ไหม
ใช่อ้ายนี่มัน
ไอ้นี่เหมือนไอ้
อืมอ้ายนี่มันอ้ายนี่มัน
ไอ้นี่เหมือนหน้านี่เหมือน
อ้ายนี่มันแปลว่า รักพวกคุณนะ
เอ ไอ้นี่เหมือนเหมือนแปลว่าพวกใช่ไหม
นี่มันแปลว่าพวกคุณครับ
บอกไอ้ไอ้ก็คือรักบอกไอ้นี่
อืมอ้ายนี่ ไม่นี่
我很爱你
อืม我很爱你
ขับรถกี่ชั่วโมงครับนั่งเครื่องมาครับ
<laughs>
ตอนแรกว่าจะเดินมาแต่คิดไปคิดมาว่ามันไกลไป ก็เลยไม่เดิน
เดินเดินจาก
ก็เลยนั่งเครื่องมา
เดินจากกรุงเทพมาเชียงราย
ป๊อปปี้จอยครับป๊อปปี้จอย สวัสดีครับเฟย บราซิล love you thank you so much me too ตอนนี้นะฮะคุณแม่กำลังบอกทาราไปนอนได้แล้ว ทาราก็เงียบเงียบเงียบ ไอ้ยัยยัยยัย
อื ม
Hello from Argentina
ครับ Hi from Argentina
แต่หมวกสวยมากเลยหมวกเนี่ย
อืมผมชอบใบนี้ ปิดหน้าเลย อืม อุ้ย ปิดหน้าไปเลย ไม่ให้เห็น
สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับพี่ชาย
มองไม่เห็นอ่ะ
Hello from England Hello ขอให้เที่ยวสนุกครับขอทุกคนเที่ยวสนุกเหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นวันสงกรานต์ก็มีโอกาสพักผ่อนนะครับผมแล้วก็ ดำหัว ญาติผู้ใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
มีให้อินโดนีเซีย
อืม
สรุปนี้ทาราบอกจะนอนกันนะนิว
<laughs>
ใครถามลอยๆครับใครถามลอยๆ Hello Hong Kong อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
ทำเลยหน่อย อ่านไม่ออกอ่ะ
จริงเหรอ
อ่านไม่ออกอ่ะ
ภาษาจีน ภาษาจีนมีพยัญชนะกี่ตัว
ภาษาจีนไม่มีพยัญชนะครับ
อ๋อ
มีแต่พยัญชนะที่เป็นพินอินนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวอักษรไม่มีพยัญชนะ
อ่า
ต้องจำใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเลย หรือเปล่าใช่สิ เที่ยวให้สนุกนะ
ฉันเดินออกจากห้องเรียนไปหาพวกคุณ ทันสเลตมาใช่ไหมจริงๆเราชอบอ่านนะมันน่ารักดีนะ
น่ารักใช่
เป็นเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรพยายามที่อยากจะสื่อสารก็ได้บางคนแบบว่ามีแฟนคลับอินเตอร์ที่พยายามเรียนภาษาไทยแล้วเพื่อมาสื่อสารกับเราอะไรเงี้ยสุดยอดมากน่ารักมาก
อืม อืม
การ translate ก็เป็นการพยายามเหมือนกันที่แบบว่า เอาคำแปลไปแล้วก็มาโพสอะไรเงี้ย
แล้วแบบผมอืม
อาจจะแปลมันแปลบางคำแบบถ้ามันมันแปลไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่มันน่ารักนะ
ก็ อืมชอบอ่านเหมือนกันครับบางทีอ่านก็ไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> บางทีอ่านก็งงนิดนึงแต่ว่าน่ารักมา
Hello from Philippines yes so cute เฮียหรือหนูครับน่าจะหนูแหละเพราะว่า
ก อืม
ไม่มีใครชมว่าเฮียน่ารักเลย
หนูไงชมว่าเฮียน่ารัก
นี่แหละรอนี้อยู่แหละ
นี่นะมีการบอกว่ารอด้วยอ่ะ
มีคนชมนะครับ
<laughs> สวัสดีอินโดนีเซีย
จะหลับแล้วแต่ใจมันสู้ไหวดูต่อค่ะเดี๋ยวจะไปแล้วครับผมทุกคนตอนนี้ห้าทุ่มแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้หนูน้อยหมวกขาวแล้วเปล่า หนูน้อยหมวกขาว
หนูน้อยมัวขาวหนูน้อยมัวขาวอยากไปเที่ยวพรุ่งนี้แล้ว
หนูน้อยหมวกขาวทำไมตามาอยู่ตรงกลางอันนี้คือตาน้อง ตา
อ๋อ
อันนี้ปาก
จมูกอยู่ตรงนี้
ไหนหลับตาดิ
หลับหลับได้แค่นี้อ่ะหลับหลับโอ๊ยเห็นตาอ้าเห็นตา
น้ำเงี้ยวเด็ดไหมนี่ถามเลยถามเจ้าตัวเลยครับ
อร่อยมากครับ
ป้า วันนี้เมื่อคืนบอกบอกป้าป้าทำน้ำเงี้ยวได้ไหมเราก็ทำน้ำเงี้ยวมาใช่ไหมแล้วก็มาถึงบ้านมีเยอะกว่าที่คิดครับไม่ได้บอกเลยว่า แล้วป้าบอกว่า กลัวแบบกินกันไม่ได้น้ำเงี้ยวกันไม่ได้แล้วก็เลยทำแบบมีอะไรบ้างนะ
ม
มีไส้ตำกับ
ีน้ำเงี้ยวมีตำ
มีส้มตำที่ซื้อมา
มีตำตำอะไรนะอืมแล้วก็มีผัด
มีผัดกะเพราหมูสับ
มีตำขนุน
ตำขนุนอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ครับอันนี้อร่อยมากแล้วก็มีผัดอ๋อกะเพราไปแล้วแล้วก็มี
แล้วก็ กะเพราไปแล้ว
มีอันนั้นน่ะ
ไก่จ้อเอ้ยไม่ใช่ไก่จ้อ
เรียกว่าอะไรนะครับ
จอยอ
อืม
จอยอส้มตำ
แล้วก็
มีผักด้วย
มีข้าวอันนั้นน่ะ
ข้าวกั้นจิ้น
อืม
มีไข่ดาว
ใช่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าอร่อย อร่อยมากป้าเฮียทำกับข้าวอร่อยครับวันนี้กินไปเยอะเลย
อ๋อ ใช่แล้ว หนูนิวโคตรน่ารักเฮ้ย
อืม
ใช่ครับน่ารักมากครับผม
อืม เฮียเฮียก็น่ารักอุ้ยอุ้ยขอโทษ
แบบนี้แหละเป็นการแสดงออกความน่ารัก
<laughs> ลืมอีก อืมเฮียก็น่ารักเหมือนกัน อืม
Hello from Mexico
เราดูนิ่งเฮียนิ่งเฮีย อี พี เก้านานเลย
ใช่รอดูเหมือนกันครับแต่ทุกคนสามารถดู behind the scene ได้นะครับ ผม
Behind the Scene ก็สนุกนะทุกคน อยากผมก็อยากดูเหมือนกันตอนนี้อยากดูมากๆเลย Behind the Scene เนี่ย
แอบเห็นมานิดนึงแต่ก็แต่ก็ยังไม่ไม่เห็นหมดแต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เดียวดี
อืม ใช่ผมอยากอยากรู้
<laughs> มันเล่นแกล้งกันหรือคุยกันหรือว่าอะไรกัน
อืม อยากรู้ว่าตอนนั้นแบบพูดอะไรไปบ้าง
เอ้ย พี่ออปชั่นจอยมาพี่ออฟเหงาเปล่า
อืม <laughs>
อาร์เจนตินา love ซีนุนิว
Love ครับ Love อาร์เจนตินา
อยากไปดูคอนเสิร์ตแบบต่างประเทศมากทุกคน
อืม
ถ้ามีโอกาสอยากจะไป พี่ออฟหิว พี่ออฟมีพิซซ่าเหลืออยู่นี่ กาแฟสวัสดี ฟิมมี่แฟร์ชื่อสวยมาก
ซิมมี่เฟย์
น่ารัก very cute Cooper
กรีด
you อยากให้ถึงวันเสาร์เสาร์นี้ หลายคนอาจจะยังไม่ดูนะไม่ได้ไม่รู้นะครับผมเสาร์นี้จะเป็น Behind the Scene ก่อนนะครับผม อี พี เก้าจะมาเสาร์หน้า
อืม
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าทุกคนจะได้แบบพักผ่อนแล้วก็เที่ยว พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ดึกแล้วพักผ่อน ไปอเมริกาเลยค่ะอลังการ อยากไปมากนี่อยากไปยุโรป มากๆอิจฉาน้องนัทมากน้องนัทอยู่ยุโรปนะฮะอยู่สวิตเซอร์แลนด์คืออยากไปทั้งทีก็คือแบบ
อยากไปเที่ยวกับเยลลี่
ไปประเทศเพื่อนบ้านด้วยเอาแบบให้คุ้มอะเราจะได้แบบประหยัดใน
อืม
ทางในการเดินทางไปทีต้องไปเกินสิบห้าวันครับ
อยากไปกับเยลลี่
อ้าวแล้วเฮีย อ๋อโอเค
ไปกับเยลลี่ จะไปเที่ยวกับเยลลี่
โอเค โอเคเจอกันครับทุกคนปิดไลน์ละ
<laughs> ลอดี้ อืม
นี่มือถือโขกหัวทีนึง
อืม
น้องนิวง่วงแล้ว
คิดถึงทุกคน ใช่ดึกแล้วอย่าลืมพักผ่อนนะครับ
เสาเอก อ๋อเสาเสาเอกไข่เค็มเหรอครับก็ว่า
อืม
หนูว่ายาสีฟันยาสีฟันไข่
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไข่เค็ม
ไปไข่เค็ม
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับผมก็
อืม
อยู่เชียงรายมีความเอิญใจจังเลย ใครเป็นคนเชียงรายบ้างครับสามารถ เซฮายได้ครับแต่พูดเหนือแป๊ดไปแป๊ดมาอย่าพูดแล้วเมื่อกี้โดนพี่ด่าด้วย
เป็ดไปเป็ดมา
ใช่พูดแป๊ดไปแป๊ดมา
เป็ด
แป๊ดแปลว่าเปลี่ยน
เป็ด
พลิกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไร
อ๋อ เคยถามแล้วแต่ลืมเนาะ <laughs> เป็ด
ตุ๊กแกไปไหนแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้เฮียแอบไปจับมาแล้วครับ
ใช่ไปจักกะจีมาทีหนึ่ง
จับ จับตุ๊กแกนี่จับงี้แบบ
เฮ้ย
แบบอืม
กล้าจับไหม
มันก็ดิ มันมันก็ดิ้นดิ้นดิ้นอ้าวไม่กล้าจับ
กล้าจับหรอ
เราเล่นนะทุกคน
คนที่กล้าคนที่กล้าจับคือจิมมี่นะครับผมจับทุกอย่าง
เฮียไม่ได้จับ ยอมพี่จิมมี่มากจับจิ้งจกด้วย
ล่าสุดไปจำได้เลย จำได้เลยไปหาย How You Feel มาเสร็จงานจับจิ้งจกมา
จับอะไร
แล้ววิ่งไล่
น่ากลัว
วิ่งไล่แบบเป็นร้อยเมตรอะ ไม่ได้แกล้งธรรมดา
น่ากลัว จับอืม
จิมมี่กับสัตว์เป็นเพื่อนรักกันนะฮะ โอ้ นี่
หืม
เอาไม่ติด
หืม อุ๊ย
อันนี้เป็นหมาดาเมเชียน
เป็น เป็นอืม เป็นหมาวันนี้พริกหนุ่มกับฟักทองน่ารักมากเลย
ไม่ได้มีเวลาเล่นกับน้องเลยเพราะว่า น้อง น้องเขาเรียกอะไร
น้องน้องทำไม
อยากจะฟัดปกติแบบจะแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนต่อจะ กลิ้งไปฟัดมาแล้วก็จะเปื้อนทั้งตัวเลย
อืม ฟักทองขี้อ้อนมากส่วนพริกหนุ่มก็ เวลาเล่นด้วยแล้วชอบชอบชอบหนี พอเล่นด้วยแต่ก็อ้อนเหมือนกันน่ารักตัวเบลอเลย อยากให้พริกหนุ่มกับเอ้ยอยากให้จุลายเป็นเหมือนพริกหนุ่มกับฟักทองมั้ง
จูไลตัวโตเท่าพริกหนุ่มเลยเหรอ
ไม่ใช่ตัวโตแบบไม่ได้หมายถึงให้เหมือนกันแบบตัวโตแบบว่าให้เล่นด้วยหน่อย
อืม
เลิกถีบได้แล้ว
หมากับแมวมันต่างกันไงนินิสัยพื้นฐาน
เลิกถีบก่อน แมวมันหยิ่งอ่ะ มันไม่รักนุนิวแล้ว
ก็หนูก็หนูไม่มีเวลาไง หนูไม่มีเวลาให้เขา
ลืมนุนิวไปแล้วมั้งจุลายอ่ะหืม
เว้ยแสงแฟนนี่คุ้น
หืม นี่ หยิก
ๆแม่นอนยัง จะนอนยัง ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวเรา
ห้าทุ่มแล้ว
ใช่เดี๋ยวเรา มูฟไปอีกที่หนึ่ง ไปหา option option เหงา
อือฮึ
จุลายไปเที่ยวไหนคะ
จุลายไปเที่ยวกับป้าม้าพี่ตีครับแล้วก็ครอบครัว <laughs> จุลายได้ออกไปเที่ยวแล้วเย่ ไม่ได้เจอจุลายตั้ง หลายวันเลย อืม อืม ยิ้มอะไรอ่ะ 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 <laughs> ยิ้มอะไรอ่ะยิ้มแบบยิ้มยิ้มแปลกๆอ่ะ อืม ยิ้มอะไรหืม อืมยิ้มเลยนะ
โอ้โหน้อยโอ้โหน้อย
ไม่
โอ้โหน้อย
ก็ยิ้มไปเลยอืม
โอ้ยเมื่อย <laughs> เดี๋ยวพี่ออฟบทเหงาครับเดี๋ยว เจอกันครับพี่ออฟ กำลังไปหาครับ
ใช่
เดี๋ยวโทรหาว่าจะเอาอะไรเซเว่นไหม
อือหือไปซื้อของเซเว่นดีกว่า
ใช่เพราะตอนแรกตอนแรกเราจะแบบ ต่อ Wi-Fi ที่โรงแรม
อืม
แต่ Wi-Fi เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับเลยต้องมูฟมาที่นี่ก็เลยเสียเวลาทุกคนขอบคุณที่
อืมใช่ครับเจ็บ อืมขอบคุณที่รอนะครับใช่ขอบคุณที่รอนะครับแล้วอย่ากลัวพวกเรานะ
ที่เข้าใจพวกเราขอบคุณ ใช่ ใช่ ลูกค้าด้วยนะครับอย่าโกรธพวกเรานะ
ใช่ครับอย่าโกรธผมเลยนะ
รู้สึกผิด
ตอนนี้ทุกคนก็ยังอยู่กับเรานะครับเยอะมากๆเลย
นี่เราเข้ามา
อืมอุ้ยเหรอเยลลี่เข้ามาเหรอ
นี่เข้ามา
อ๋อเยลลี่เข้ามา สวัสดีครับเยลลี่ เยลลี่เป็นไงมั่งนะ
กูนายค่ะกูนายครับทุกคน น้องนัทมาตอนตอนนี้น้องนัทน่าจะอยู่ที่ ที่ไหนสักแห่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม
คิดถึงเยลลี่ ตอนนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์กี่โมงนะต่างจากที่ไทยกี่ชั่วโมงผมไม่รู้อะ
น่าจะห้าไหม ห้าหกชั่วโมง
ห้าชั่วโมงเหรอ ฝั่งนู้นเร็วกว่าเหรอครับ
ฝั่งนู้นช้ากว่า
อ๋อ
ฝั่งนู้นสว่างอยู่ตอนนี้
ถ้า
ฝั่งนู้นก็กำลังเย็น
อืมฝั่งนู้นกำลังเย็น แต่ฝั่งนี้ค่ำแล้วครับ
Daddy come back to home yeah โอเค
หวานอานเลย
ฝันดีภาษาจีนพูดไงนะหวานอ้าน
โอ้ยไม่พูดเลยครับหวานอาน
หวาน หวานอ้านใช่ไหม
ใช่ครับหวานอานหวานอานสวัสดีนะครับ
หวานอ้าน อึ๊บ
อะไรนะ
ไปครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้มาไลฟ์กัน
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยว มาดูกันว่า
จะเฮียจะพาไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันฮะช่วงช่วงอ่า อัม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 กี่โมงดีอะไม่อยากประกันเวลา ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงแล้วกันอะประมาณเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวมา
อืม
มา ไลฟ์อีกรอบ
ไปต่อ
นะครับผม
แล้วก็มาดูกันครับว่าเฮียจะพาไปไหน
ตื่น
<laughs> เฮียไม่ยอมบอกผมเลยวันนี้ผมก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอันเนี้ยอันเนี้ยตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ บอกเลยว่า สำหรับเฮียเรารู้สึกเดทครั้งนี้เป็นเดทพรุ่งนี้ตื่นเต้นมากกว่าเดทร้อยเค
อืมก็ครั้งนี้ออกมาต่างจังหวัดเลย
ใช่ออกมาต่างจังหวัดแล้วเป็นอะไรที่ เราอยากไปมานานแล้วเหมือนกันหลายๆอย่างก็มาดูกัน ว่า
อืม
หนูจะตื่นเต้นขนาดไหนเราติดตามชมไลฟ์วันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
<laughs>
นะครับผมแล้วก็คิวตี้พายด้วยอย่าลืมดู behind the scene นะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ <laughs> อืม
รอไปด้วยกันนะครับถึง อี พี เก้าขอบคุณที่ทุกคนติดตามและมาดูไลฟ์อุ้ยเยอะมากในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากเลย
อืม เยอะมากๆ ขอบคุณนะครับอืม
โน ไม่ให้ไม่ให้ชอบได้ไงน่ารักขนาดนี้ ใช่ไหม
หมายถึง
แฟนๆหมายถึงแฟนคลับทุกคน
ใช่หมาย
ไม่ให้ชอบหนูได้ไง
หมายถึงทุกคน หึ
หึ
ชอบใครนะ
ไม่ให้มีคนรักได้ไงน่ารักขนาดนี้
อ๋อ ผมเหรอ
อืม
หรือไปอืมเฮียนั่นแหละ <laughs> เฮียน่ารักทุกคนรักอยู่แล้ว
เรา เรา หนูน่ารัก
เฮียน่ารัก
เฮีย น่ารักก็ได้
อืมเฮียน่ารักหล่อด้วยทำท่าหล่อ
ผม
ทำท่าหล่อ
ทุกคนผมไม่ได้พูดนะครับอันนี้ถ้าผมไม่ได้ทำเห็นไหมครับเห็นมือหนูไหมครับ
ไม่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 จับครับ
หนูหนู
<laughs> อย่าทำเอง
หนูบอกว่าเฮียน่ารักแล้วก็รอ
ใช่ก็มันจริง
เอาจริงทุกคนที่ผมพูดว่าผมหล่อหรือน่ารักไม่ได้หลงตัวเองเลยนะ แต่มันคือความจริง
โอ้ อันนี้อันนี้ลงตัวเองแล้วครับ
ไม่ต้องน้ำเสียงกัน
เอ้ย อืม
แต่เอาแต่แต่เอาจริงๆไหม แต่เอาจริงๆพูดเล่นพูดเล่นแบบสนุกสนุกน่ารักน่ารัก
อืม
อืมไปละไปจริงแล้วครับผมทุกคน
ไปดีกว่าครับบ๊ายบายนะ
นี่หนูให้
อืม
ทำหน้าฝันดี หนึ่งหน้า แล้วก็ ปิดไลฟ์
ฝันดี
ทำหน้าฝันดีไม่เอาแบบนี้แบบว่าคลาสสิก
เอา
ห้ามทำคลาสสิก
ทำไงอ่ะ
อ่ะเฮียก่อนหนูจบที่หน้าหนูนะ
นี่ทำไงอ่ะ
Good night baby ฝันดีนะครับทุกคน
อ๋อทำได้อย่างนี้เหรอ
พูดฝันดีนะครับด้วย
ฝันดีนะครับทุกคน
ไม่ได้อันนี้แอนนาเบลมันซ้ำต้อง
เอาทำเหรอ
ซ้ำ
ฝันดีครับทุกคน อ่าแบบ มันทำหน้าไงอ่ะ ผมดูครับทุกคนบ๊ายบายนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
โอ๊ย
บ๊ายบาย
ไม่ไหวป้าจมูกเต็ม ไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปอ่าไปอ่านแฮชแท็ก แฮชแท็กที่เล่นบนสยามอ่าเซปโตเอ็กซีนูนิวกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน
อืม ได้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำนี้นะ
พอแล้วเมื่อยอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
อืมไปแล้ว
ปิดให้หน่อยเร็ว
<laughs> ปิดแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
เจอกันนะ